สวัสดีครับคลิปนี้เช่นเคยเรามาดูลายมือกันต่อนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคนลายมือขาดก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเราจะไปดูลายมือขาดผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ สำหรับเส้นลายมือขาดใครที่มีเส้นลายมือขาดไม่ว่าจะเป็นมือข้างซ้าย มือข้างขวาหรือทั้งสองข้าง ลองไปตรวจสอบดูนะครับว่าส่วนเส้นลายมือขาดเกิดจากเส้นสมองวิ่งตรงไปชนกับเส้นหัวใจสมองและเส้นใจรวมกันเป็นหนึ่งคือเป็นเส้นเดียวกันก็คือลายมือขาดวิ่งผ่ากลางจากฝ่ามือด้านซ้ายและมาถึงฝ่ามือด้านขวาส่วนคนลายมือขาดจะมีพลังเส้นมีพลังของเส้นลายมือขาดไม่ว่าคนที่ลายมือขาดข้างเดียวหรือทั้งสองข้างอาจจะไปตบไปตีลูกหลานแต่ทำโดยที่ว่าไม่ได้แรงอะไรมากแต่ความรู้สึกของเด็กที่ได้กระทบกับฝ่ามือจะมีความรู้สึกเจ็บมากหนักมากหรือบางคนอาจจะเจ็บป่วยได้เลยนะครับคือคนลายมือขาดจะมีพลังแฝงอยู่ในมือในเส้นที่ทำให้มือหนักกว่าคนอื่นๆนะครับจะทำอะไรต้องระมัดระวังส่วนคนลายมือขาดจะมีความคิด ความกังวล เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจ เป็นคนที่มีความรู้สึกหลากหลายมีจินตนาการทุกข์เศร้าโศกมีหมดนะครับมีหลากหลายอารมณ์เป็นคนที่คิดมากเก็บความทุกข์มาคิดคนลายมือขาดจะมี2ลักษณะนะครับลองมาตรวจสอบดูได้เลยนะครับจะมี2ลักษณะ ลักษณะที่1ก็คือเส้นลายมือขาดลอยๆคำว่าลอยๆคืออะไร คำว่าลอยๆก็คือเป็นเส้นลอยๆโดยที่ไม่มีเส้นวาสนามาชนใต้ล่างหรือไม่มีเส้นใดๆมาพยุงอยู่ใต้เส้น ลายมือขาด ใครที่เป็นแบบนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้อย่างมากกว่าคนอื่น โรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนหรืออาจจะทำเป็นคนที่หนักอกหนักใจเป็นคนที่คิดมากหนักอกหนักใจ อมทุกข์ดูภายนอกเหมือนร่าเริงแต่ภายในเป็นทุกข์ทำอะไรเหมือนจะดีก็ไม่ดีเหมือนจะรุ่งก็ไม่รุ่งมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเสมอเป็นคนที่อาจจะคิดอีกแบบพอจะลงมือทำเปลี่ยนใจตัวเองได้ง่ายนี่คือความคิดขัดแย้งของตนเองส่วนอีกแบบก็คือเส้นลายมือที่ขาดแต่มีเส้นวาสนามาชนหรือ มีเส้นอื่นๆมาพยุงอยู่ใต้ล่างเส้นคนที่มีลายมือแบบนี้หมายถึงเป็นคนที่มีไหวพริบดีเฉลียวฉลาดทำอะไรมักมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนที่ ช่างฝันช่างคิดและบางครั้งคนที่มีลายมือขาดอาจจะที่มีเส้นวาสนามาชน จะบ่งบอกถึงการทำธุรกิจหรือเสี่ยงโชคอาจจะมีโชคแบบพวกอยู่บ้างแต่คำว่าลายมือขาดที่หลายๆคนเข้าใจว่าคนลายมือขาดจะตายโหงอันนี้บอกได้เลยครับเป็นความเชื่อกันมาแต่ยาวนานนะครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่คำว่าตายโหงไม่ว่าคุณจะลายมือแบบไหนไม่เกี่ยวกับคนลายมือขาดแต่เป็นเพียงความเชื่อมากันอย่างยาวนานบังเอิญอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดมีคนตายโหงแต่พอไปดูมือแล้วเป็นลายมือขาดก็เชื่อกันมาแต่ที่จริงแล้วไม่ว่าลายมือแบบไหนก็สามารถตายโหงได้เช่นกันแต่ลายมือคนลายมือขาดจะแตกต่างกับคนอื่นคือเป็นคนที่ชอบเก็บความทุกข์เป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนล่าเริงแต่เวลาอยู่คนเดียวเหมือนอมทุกข์คิดนู่นคิดนี่มีเรื่องคิดอยู่ตลอดเวลา มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมีอุบัติเหตุทางกายทางใจบ่อยเป็นคนมั่นอกมั่นใจในตนเองพูดตรงไปตรงมาแต่บางทีพูดตรงไปตรงมามันก็ไม่เกิดผลดีกับตนเองเช่นกัน นะครับผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆเช่นเคยครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับหากท่านใดที่เข้ามารับชมในทุกๆคลิปที่ผ่านมาหรือคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ